ผมดาบตำรวจสุเทพแหวนเพชรตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจ ภูธรจอมบึงเป็นสายตรวจอยู่
คุณตำรวจอยู่ที่ป้อมเรื่องก็มา
ตำรวจตำรวจคุณตำรวจตำรวจช่วยด้วยช่วย
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
มันชกผมมันชกผมดูเลยเขียวเขียว
ชกเลยล่ะครับ
ไปจัดการให้หน่อย
เอาเฮ้ยทำร้ายร่างกายกันมาดิครับแบบนี้มันคดีอาญาเลยนะเอาไปเคลียร์เลยเคลียร์เลยไม่ป่าอ๋อมันซ่อนอยู่แถวนี้มั้ง
เฮ้ยทำไมอยู่ในป่าวะเนี่ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
หาก่อนได้หาก่อน
หาอะไร
หาที่ว่ามันชกผมเนี่ย
เจอแล้ว
ซ่อนอยู่ใน
เจอก็ดีแล้วเราจะได้อบรมมันนี่คุณทำนี่คุณทำไม่ถูก
ว้ายงูฉกว้ายงูกัดมันมาเฮ้ยไม่ใช่คนงูเนี่ยนะเฮ้ยไม่ใช่ชกกันนี่หว่า
ไอ้ตัวนี้เหรอ
นี่ไอ้ตัวนี้ที่มันชกผมเนี่ย
มันชกไม่ได้ชกกับบ้าพูดผิดหรือพูดไม่ถูกวะเนี่ย
ไอ้สันดานชั่วเคลียร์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 
โอ้ยชกชกใครจะอยู่ให้มันชกก็อยู่กันนะครับผมไม่อยู่แล้วเดี๋ยวมันฉก
ให้ตำรวจไปจับงูก็เป็นตำรวจตำรวจต้องจับก็ดูแผลเขาเนี่ยเหมือนกับคนชกเลยเจองูตัวใหญ่
ขอขอบคุณดาบตำรวจสุเทพแหวนเพชรผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.จอมบึงจังหวัดราชบุรีเจ้าของเรื่องฉกไม่ใช่ชก